นางสาวฐาปณีย์ พิริยพิสิฐขออนุญาตทดสอบกำลังใจด้วยการกระโดดหอ สามสิบสี่ ฟุตค่ะ นางสาวฐาปณีย์ พิริยพิสิฐขออนุญาตทดสอบกำลังใจด้วยการกระโดดหอ สามสิบสี่ ฟุตค่ะ ตื่นเต้น <laughs> ต้องต้องแบบเอาจิตอยู่กับลมหายใจนะคะตอนกระโดดเนี่ยเพราะว่าไม่งั้นจะกระโดดไม่ได้มันกลัว <laughs> ต้องแบบ ขอบคุณนะคะ สนุกมากเลยที่เอาชนะความกลัวก็คือไปทำเรื่องที่กลัวบ่อยๆนะคะแล้วเราก็จะไม่กลัวนะ
มีครูเขารับผิดชอบ ข้างบนนะครับเขาเรียกว่าจุดปล่อยตัวนะครับ อยู่สองจุดนะครับ ข้างละหนึ่งคนนะครับ การขึ้นไปบนหอโดด ชั้นบน จะขึ้นได้แค่สี่คนนะครับแต่กระโดดทีละสองคนนะครับ ที่เหลือก็จะรออยู่ชั้นล่างนะครับชั้นสองชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นบนสุด ถ้าครูเขาเรียกถึงจะขึ้นไปนะครับขึ้นไปทีละสองคนนะครับเวลาลอกมันเลื่อนไปนะครับถ้าสายตีเกลียวปุ๊บตัวเราจะหมุนนะครับหมุน เมื่อโดดออกไปแล้วลอกเลื่อนตัวหรือชุดรับตัวนะครับทำการสวมให้เพื่อ จะทำการแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับ ชุดแต่งตัวจะมี ตะขอนิรภัยหรือเขาเรียกว่าตะขอปากเป็ดนะครับมีอยู่ด้วยกันสามจุดนะครับ มีอยู่ด้วยกันสามจุด บริเวณสายรัดหน้าอกหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็สายรัดขาอีกสองจุดนะครับ สำหรับชุดแต่งตัวนี้จะแต่งและถอดให้โดยชุดครูฝึกเท่านั้นนะครับห้ามผู้เข้ารับการอบรม ไปแกะไปงัดหรือถอดเองโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะตะขอปากเป็ดนี้เมื่อล็อกแล้วมันจะเป็นตะขอนิรภัยนะครับล็อกทั้งสามจุดนะครับ เมื่อติดตะขอนิรภัยหรือตะขอปากเป็ด ครบทั้งสามจุดแล้วนะครับ ผู้เข้ารับการฝึกก็จะย่อตัวงอเข่าเล็กน้อยนะครับเพื่อครู จะได้ ปรับความรัดตึง นะครับของสายรัดขา นะครับและสายรัดหน้าอกนะครับปรับให้กระชับพอดีกับผู้เข้ารับการฝึกนะครับ ไม่แน่นจนเกินไปและไม่หลวมจนเกินไปนะครับ อันนี้ย้ำนะครับผู้เข้ารับการฝึกตัวรัดนะครับเพราะเวลากระโดดออกมาแล้วสายจะตก สายรัดมันจะไปบีบไข่นะครับ รัดตึงให้กระชับ นะครับปรับรัดตึงให้กระชับนะครับ เพื่อความปลอดภัย เมื่อครูเขา เกี่ยวของทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูเขาก็จะรวบสายไปไว้ด้านหลังนะครับ ต่อไปเป็นการปฏิบัติเมื่อยืนประตูนะครับ จับบริเวณ นะครับกลไกตัวนี้หรือบริเวณกระเป๋านะครับกระเป๋าเสื้อ กุมไว้เฉยๆนะครับ ไม่เอานิ้ว ทั้งห้าสอดเข้าไปด้านในเพราะอะไรครับเพราะเวลาเราโดดออกมาแล้วถ้าสายมันกระตุกสายมันตึงมันจะหนีบนิ้วเรานะครับเพราะฉะนั้นกุมไว้เฉยๆนะครับกุมไว้เฉยๆมือทั้งสองข้างกุมไว้เฉยๆนะครับ ห้ามละมือ ออกมาจับอุปกรณ์หอโดดโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าเรา ละมือออกมาจับ แล้วเราหลุดออกจากตัวหอ น้ำหนักมือเราข้างเดียวรับน้ำหนักตัวเองไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น มือ ตอนโดดห้ามละออกจากตรงนี้โดยเด็ดขาดนะครับ เวลาเรายืนประตูจะหันหน้าไปทางนี้ครับ นะครับ ยืนยืนประตูนะครับเท้าชิดกันนะครับ เท้าชิดกัน เอาย่อตัวลงครับงอเข่าเล็กน้อย ครับเก็บคอ เก็บคอให้คางชนกับหน้าอกเลยนะครับ เพื่อ เวลาเราโดดออกไปสายมันกระตุก มันจะได้ไม่ตีกับกกหูเรานะครับ เมื่อยืนประตูเสร็จแล้ว ครูฝึกก็จะขานว่าพร้อม เราก็จะตอบว่าพร้อมพร้อม นะครับ เมื่อพร้อมแล้วครูเขาก็จะบอกว่าโดดข้อแรกของกฎความสำคัญคือโดดไกลนะครับกระโดดออกมาเลย กระโดดออกมาเลยนะครับ เมื่อโดดออกมาแล้วสายตึงแล้วนะครับ ปกติจะนับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ครับ เอ่อเงยหน้า ลากมือจากตรงนี้มาจับข้างบนเสร็จแล้วฉีกสายออกหน้านะครับรอบก็จะไหลเลื่อนไปนะครับ พอใกล้ตะข่าย อ่าน้องๆเขาจะบอกว่าเก็บคองอเข่าเก็บคองอเข่าก็ให้พวกเราปฏิบัติด้วยนะครับเพื่อเวลาไปชนกับตะข่ายแล้ว จะได้เซฟความปลอดภัยนะครับ ไม่ปล่อยครับไม่ปล่อยครับ เมื่อโดดออกไปแล้วสายตึงแล้วลากมือออกจากหน้าอก นะครับสายตึงแล้วลากมือออกจากหน้าอกมาจากข้างบนเงยหน้าขึ้นไปมองอ่าฉีกสายออกนะครับ
ก็ขออภัยที่ไม่สะดวก
อ่ารายงานนะครับขอรายงาน
อ๋อที่เป็นทาง
ใช่ครับ
Cause twenty-four seven I'm thinking about you. twenty-four seven I'm thinking about you, yeah, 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 you. twenty-four seven I'm thinking about you.